เสียดายแต่ไม่เสียใจนายทำเต็มที่แล้ว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์พ่ายต่อวิกเตอร์ อาเซลเซน มือสองจากเดนมาร์ก สองต่อศูนย์ เซต คว้าเหรียญเงินประวัติศาสตร์ เป็นเหรียญเงินแรกของทัพนักแบดมินตันไทยนะครับ ต้องบอกว่าคือวิวก็ทำเต็มที่แล้ว ส่วนลุงอาเซลเซนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ตัวก็สูง รวมถึงมีจังหวะมีลีลาท่วงท่าที่ออกกวนๆหน่อย แล้วก็มีเกมรับที่เหนียวแน่น มีลูกตบที่โคตรแรงนะครับ วันนี้เนี่ยตีเข้ามือของอาเซลเซนทั้งนั้นเลย วิวก็พยายามละมีจุดเด่นในเรื่องเกมรับ วิวก็พยายามจะรับพยายามจะโต้ แต่ว่าวันนี้ต้องยอมลุงอาเซลเซนจริงๆนะครับ ก็ต้องว่าถึงจะคว้าเหรียญทองไม่สำเร็จ แต่เท่านี้เนี่ยวิวก็สุดยอดมากแล้ว สร้างประวัติศาสตร์นักแบดมินตันไทยที่คว้าเหรียญเงินแรกให้กับทีมชาติไทย รวมถึงตอนนี้วิวอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีหนทางอีก สี่ ปีข้างหน้ายังสดใสนะครับ ส่วนวิกเตอร์อาเซลเซนเนี่ยเขาอายุ สามสิบ ปีแล้ว เขาก็อาจจะ retire หรือเปล่าไม่รู้ แต่วิวยังสู้ต่อ ยังมีเรื่องของโอลิมปิกเกมข้างหน้ารออยู่นะครับ ก็ว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจ คนไทยทั้งชาติก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ ก็คือคุณคือความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับสำหรับวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดมินตันเหรียญเงินโอลิมปิกที่ปารีสของประเทศไทยครับผม